สบายดีสบายดีประสุขทุกคนสบายดีเอ็ซีฟังไทยฟังเราแหล่ตังประเทศเอ้อจ้ามือนีน้องอ้อนจ้ามาแ้เบาเนะาะมาเบาเกีียวกับเงินกีบลาวของเฮาหนี่แล้วเนาะทุกคนราว่าเงินเกี่ยวกับเงินกีบลาวคือยังไงคือมันเฝอหนัก,กยิ่งกว่านนองแต่งแต่เกิดมากแต่งแต่งแต่น้องอ้อนเกิดมากคือบอกเคยเฝอหนักจต่งสีก็จักเถื่อในชีวิตเนาะแบบน้องอ้อนก็เกิดมากสาวก็ปีเนเนาะ ก็ยังบ่เคยเห็นักเถื่อเนาะว่าเงินกี่มันอ่อนมากๆเลยตอนนี้อ่อนสุดๆอะวางว่าแบบในประวัติศาสตร์นะทุกคนแต่ก่อนคิดว่าอะเงินมันจะบ่คอยปานในแต่ตอนนี้มันแบบมันเฝื่อนนักมันอ่อนคานักมากๆเลยอะคือแบบตะสิวาจะได้ดีมันมันเบิดคํคำิิวาเนาะมันเบิดคํคำิิวายิ่งยิงนักไปกวาหันเนาะทุกคนยิ่งนักไปกวาหันนะ แบบโอ้ยน้องอ่อนแบบคิดมากเลยน่าใจหลดคิดมากเลยน่าใจในโลกในโลกและในประเทศของน้องอ่อนเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังกะเขาฝากในเด้อจ้าทุกคนเขาฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และกดกระดิ่งให้น้องอ่อนในเด้อเผื่อเป็นกําลังใจให้น้องอ่อนเฮ็ดคิดต,ต่อไปเนาะอ่ะน้องอ่อนจะขาวเหลืองเลยนะทุกคนจะขาวเหลืองเลยคือน้ำมันขาดแค่อีกอันปัจจัยหนึ่งอะ่ะ คองแพงอะเดี๋ยวน้องออนจะขึนนะที่นี่อันดแรกก็คือเงินเฟอ้อเนาะอ่ะเงินเฟอ้อทุกคนเงินเฟอ้อมาจากทรายอ่ะเงินเฟอ้อมันมาจากเศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจบอดี้นละะนะาวหละเอาเาทั้งที่เอียงเอียงกะมีเบิร์ดเนาะแต่ว่ามันก็นยังบอดี้เนะาะทำและเท่าเาว่ามันเป็นพออย่างมันก็เป็นเกี่ยวกับผู้บริหารของประเทศเท่านั้นเองเนาะผู้บริหารของประเทศเท่านั้นแหละว่า อาจจะมีประสบการณ์บ่มากพ่อบอรหรือว่ามีหนีมีซีรีลน์เนาะมีหนีมีซีรีส์ลกะมีส่วนเนาะแล้วพ่อประสบการณ์บ่มากพอรร่อการียกว่าแบบคอมมินิตเนาะทุกคนบอมเป็นซีว่าข้นกับแบบภาษาอันนัน้นมันเป็นประเทศที่คอมมินิตเนาะมันซีว่าอัานนั้นกับไรพาะคือบอ่มีอ่ะบ่มีพอ่อ เจ้าฝา่าเจ้ายางังเนาะบม่มีในลวงบ่มียังเพราะว่าบรรพบรุษคือ,อยหญยไปอยู่ต่างประเทศไปเลยบ่มีไผอยู่ลาวแล้วเนาะคืออยู่ลาวก็อยู่ตามมีตามเกิดเนาะคือคนอะจีวาันาดดีลาวลาวตอนนี้มันบ่นม,ม่ลาวแทแเลยเ้าไลยเนาะทุกคนเนาะโคตรเาลยลาวตอนนี้มันบ่บไม่ลาวเทๆมันเป็นเวียดเป็นจีนไปไปเลยเนาะรึ่งประเทศอะ่ะมันเวียดเป็นจีนนะ เป็นเวียดเป็นจีนเบิร์แหละตอนนี้เราไม่มีอหลอ่าเงินเฟอเนอ้อเนาะเอาเขาเหลืองน้องอ้อนนีก็ว่าอะลายโอ้ยเดียวเอฟซีสีงงกับน้องอ้อนเนาะทุกคนเนาะอ่าเงินเฟอ้ออ่าเงินเฟ้อกับแมนเนาะคือพันหนึ่งพันบาทองไทยสีหาแสนเนาะหาแสนแตะหาแสนแลวตอนนี้แต่ก่อนน้องอ,อ้อนอ่าแต่ก่อนน้องอ้อนอยู่อะ่ะน้องอ้อนจ่า สองแสนห้าสิบพันกีบสองแสนเจ็ดสิบกะเคยมาตอนนะั้นกะเคยแบบในเงนินแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้คือระดับไปทุกคนคือเมื่อว่าปีสองพัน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 สิบเก่าเนาะปีสองพันสิบเก่ากะโควิดมาแย่งแมสปี 2000, สองพันสิบเก่ากะอ่ะ อย่างวัคซีนเออพี่จำไม่ได้ซ้อนเราอย่างวัคซีนพี่จำวันที่ทรามกะน้้ำมันขาดแคลนทุกคนน้ำมันขาดแคลนคือตอนนี้แหละคือตอนนี้ประเทศทุกนอคือน้ำมันขาดแคลนน่ะน้ำมันขาดแคลนมากเลยพอยั้งน้ำมันขาดแคลนเพราะ่มีเงินเงินต่างประเทศเนาะที่จะไปสื่อของเขานนะเพราะว่าในประเทศเรามีแต่เงินกีบหลักจะบ่คอยมีเงิน ตาคลองซาคลองอ่ะคืออย่างเซนทีอนันใส่เนาะคือก็คือคลองสหราชเละกับกับไทยเนาะคันว่าเงินเวียดอ่ะเงินเวียดเงินจีนเนี่ยโมโห่าประเทศน้องอ้อนใส่บ่แต่ว่าที่น้องอ้อนเกิดมาน่ะโบเคยใส่เนาะโบเคยใส่เงินเงินจีนเงินเวียดเลยเนาะโบเคยใส่เงินจีนเงินเวียดนามเลยเคยใส่แต่เงินลาวและเงินไทยที่น้องอ้อนเกิดมาคันที อันคันทีเคยใส่ดอลลาร์น้องคันคนรวยเขาเขากใส่แต่ดอลลาร์นาอแต่น้องอ่อนเนี่ยคือเกิดมากเงินกีบกับเงินบาทเนาะเงินกีบับเงิ่นบาทเกิดมาก็คือใส่แค่นี้แหละและถามว่าปน้ำมันขาดแค่ีกโอ้ยชัวทรถทุกคนเอ,อ,อ้ยโทรมาหาเม่แม่ว่าน้ำมันแพงแต่ลูกเอ้ยสิเอ,อ,เอานไนใส่มาเติมสิห้าขเงินในใส่มาตมเามาติมน้ำมันใส่รถไทยว่าสันรถอู้ยคิดมากเลยนักใจรถนะทุกคน คิดมาเลยนักใจรีบหนึ่งกับสะโซงสะซามพันสะโซงสะซามพันกีบอ่ะกระสิโตกอยู่ประมาณหาสิบกว่าบาทเนาะคือตอนนี้บูอ่ะสีเป็น 60, หกสิบหรือบ่เนาะหนังสิบประมาณหกสิบนี่เลยหกสิบบาทหกสิบกว่าด้วยสิเขาเจ็ดสิบบาทของไทยกูเลยเนาะรีบรีบหนึ่งเนาะทุกคนอา,อารีอนอมันใสเ่เห็ดเห็ดเห็ดหนาใส,ส่หดอาร์เซอนอมันได้ใส่ใส่รลดไทยอ่ะออมันมีแต่แนวทุกคนและคลองกระแพงอีคลองแพง,ข,ง,แพงขึ้นเรื่อย อาคลองแ่งคองแ่งพอเขา้าอันนั้นเก่าแถบจะเก่าสิหาหรือเก่าสิเปอร์เซนต์เนาะที่เขาจะเอามาจากฟังไทยโดยอันนั้นวนมาจะเอาจากฟังไทยเลยทุกคนจะเอาจากฟังไทยเขาก็บอกอาค้องมันขึ้นเนาะค้องมันขึ้นค้องม,ม,มันขึ้นตองไรตา้มเงินบาทคาไตา้มเงินบาทก็เออเท่านั้นบาทเทานีบาทเนาะคาไรตา้มเงิน,นกนิบก็มันก็สิแพงึ้นเรื่อยอะ แค่ตะบารลอยหนึ่งนะลอยหนึ่งหาชิพหาบันกีบนะคิดเอาบอจากไลยเอ็นเอือย,ยจมมือน,นั้นไปสือยาสิฝันพาลอยลอยหนึ่งหาชิพหาบันกีบบ้ใต้ก็เลยจนแบบบอจากไลายัยงกระแพงเบิร์ดคิดเทนคนที่อยู่ละเอาคิดเทนคนที่บ่มีดูบ่มีเต่าเนาะมาเห็ุงานเนาะทุกคน คนที่บ่มีลูกบ่มีเต่ามาเห็นงานคนที่ใส่ชีวิตยอยู่หันมาสิเอาเยี้ยกินมันมันแบบขันผู้ใดเก็บสะสมเงินเหล่านี้แหงมือเนาะใบหาสิบพันใบแซนนี่คือแบบจุกเลยอะ่ะจุกอะไรผู้ใดมีเงินบาทกะเก็บไปเด้อทุกคนเดอ้อเดี๋ยวพเอาไปแตกเดอ้อเงินเหล่าค่ะเดี๋ยวมันสิบบ่มีา่าต่อไปหยาดมันบ่มีา่าดอ่ะลีหยาดอ่ะลีแค่แหนน้องอ่อนเป็นคนบ่มีเงนิน แกแน่แกแน่น no, hm. ้องอ้อนเป็นคนบมีเงินแลยบ่คิดสียเลียดอีกยั้งเนาะทุกคนเห็นงานไปมือมือเห็นงานไปมือมือเลยคิดว่าอ่ะคิดว่ามันมันจะบมียังเนาะมันจะบมีแบบว่าที่จะให้ที่ว่าจังไหนดีอะอ่ามันจะบมีเงินที่จะไปสื่อไปสื่อพวกเขาข้องไปสื่อพวกยังพอมูคิด ตามราคาไปเรยเนาะเจ็ดสิบหาสิบพกสิบพกสิบหาขึ้นไปฟังแต่ว่าเพอถวยหนึ่งนีสสาวบทเอ้ยนิสาวบาท่าพิดก็ข,ขโดนยุทไทยงงอ่ะสาวบาทอ่าเท่าไหร่ดีสาวพันกีบเนาะคืองงกัำเงินกีบเงิน,งนลาวเพราะว่าเอากัะเงินกีบเงินไทยเพราะวา่าเคยใช้แต่เงินบาทเออบมบันว่า แต่เกิดมาก็ใช้เงินกีบแต่ก็งงงอนะมันมันงงงเนาะทุกคนอาซาฟันกีบเพ้อถวยหนึ่งและเปนนวไปนัวประแดกจ้ไเด้สั่นเจ้ากระสือบรรทุกสิ่งทุกอย่างจ้สีเอางานกินเนาะแค่เนี่ยแต่ของกินของอยากะมีน้องใหม่เลียงเนาะทุกคนของขรัวน้องอ่อนก็เล่นโอกพลป็นใดบบกกระถบแต่มันกระกระถบคือเก่าะลรทุกคนประชาชนบ้านเฮากระกระถบคือเก่ากระถบกระถบไลายๆกระกระถบมางๆเลยอะเพราะคอมันแพงขึ้นมางๆเลยยิงยิงมูคิด ยิงมูสื่อมาจากฟังไทยอีกสื่อเป็นเงินบาทเนาะมูมาคายกับมาคายเป็นเงินกี่มันก็โอ้เจ็ดสิบแปดสิบพันแต่ละอย่างแค่เพื่อถั่วเดียวมันก็ยังสาวพันแด้คิดเอ้าแล้วสิสบไดจะมาสิแตะสาหาพันสมบูรณ์จากทุกคนเลยยังมูหูต้นปลายสาเหตุเลยนี่แพงยังกับผู้ใดก็คือสิจมแบบผู้ใดกระจมเบิดเนาะคล้องแพงทีสิเพจงานอยู่ใช้กวาจะไล่นะงอนกันงงคือกันนะ คือเท shorts, he, he been, ่าที่น้องอ่อนว่าอะไรเนาะทุกคนมันมันมันแก่ใครบได้เนาะเฮาเฮาเป็นเฮาเป็นประชาชนผู้หน่อยทุกคนเฮาเป็นประชาชนผู้หน่อยเฮาแก่ใครบได้เฮาแข่ออกความคิดเห็นออกความคิดเห็นแล้วก็อ่ะรายกาอธิบายให้ฟังเนาะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอยังไงบ้างสิ่งบางอย่างนะทุกคนกับบได้แปลว่ากับบได้ หูหันเว่ะมันมาจากยังเนทุกคนมันมาจากยังหูกะหูมาไน้หน่อยเลยคือว่ามาแต่ธุรกิจหรือว่ามันซิปมีเบื้องดึกเบื้องร่างก็หันกะบมหูเนาะว่ามันเป็นมันคือสีเป็นขาดแทะเงินลาวของของเงินลาวมันคือสีเฟอ่อขาดแท้มันคือสีออนคาหมากๆแทะต่อไปแห่งสีโปใไสเงินต่างประเทศเพราะว่าจาะโปใไสของประเทศตัวเองเลยบอกก็เลยงงเนาะทุกคนงงอ่ะว่าสิไปเหตุัะไรต่อไปบอจักบอ บรจากสีอันนั้นบบยาคาผูเลยเนาะทุกคนว่าอนาคตนาะสิเป็น,นยังไงเด็ก็ยังบริยาคเขาผูอ้อ่ะเออตนไปสาเหตุมันมาจากยังมันคือแบบมันคือเป็นจังสีมันคือแบบมันคือขึ้นทุกวทุกวันนี้เนาะเงินต่างประเทศมีค่ามากๆบันเงินบาทตัวเองหัน่นเอ้ยบั้นเงินกีบตัวเองหัน่นแถบจะบ่มีคาเลยเนาะงงมาบกบ่จากไายสีวาทุกคนเ้ย แต่น้องอ่อนกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเพราะว่างงอะไรอ่ะงงบทจักรยาสิีว่างงนํำราคาเงินน้ำลงเงินนํำคลองประเทศตัวเองงงน้ำน้ำมันนํำน้ำมันกับประเต่างทุกคนเลยล,ยลายอย่างจะได้น้องอ่อนกะขอทันพิษผาดประกันได้กะขอโทษขออภัยลายๆายเด้อถ้าว่าพิษผาดประกันได้กัออกนกเนาะอ่อนกับบรมบิีเจตนาแข่ ออกความคิเห็นเนาะทุกคนออกความคิเ็นให้ทุกทุกคนหูเนาะถ้าผิดพลาดประกันได้กะคือว่าแหละต้องขอโทษอีกครั้งเนาะจันไดกะน้องอ่อนขอละเลยด้วยจ้าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย